วันนี้เวลา 8:59 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังการไฟฟ้านครหลวง เขตพระนคร ทรงเปิดพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทย MEA Spark ซึ่งเคยเป็นสำนักงานใหญ่แห่งแรกของการไฟฟ้านครหลวง และเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าแห่งแรกของประเทศ โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2459 นับเป็นโบราณสถานสำคัญทางประวัติศาสตร์การไฟฟ้าไทยที่มีอายุ 109 ปี โดยพิพิธภัณฑ์จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานไฟฟ้า ภายใต้ภารกิจ Back to the Future Journey ย้อนรอยประวัติศาสตร์ไฟฟ้าไทย จุดประกายให้เกิดการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ และต่อยอดสู่การพัฒนาความรู้เพื่ออนาคตของประเทศ ภายในพิพิธภัณฑ์แบ่งออกเป็น 3 ชั้น มีการออกแบบจัดแสดงโดยใช้เทคนิคที่หลากหลาย ทั้งวัตถุ ศิลปกรรม โมเดล Immersive แสงสี ประกอบดนตรีร่วมสมัย และแอปพลิเคชัน โดยชั้นที่ 1 จะแสดงการอนุรักษ์และบูรณะอาคาร พร้อมบริเวณ Spark Zone เล่าเรื่องราวแสงแห่งอนาคต Symphony of Light ที่นำเสนออนาคตพลังงานและนวัตกรรม Smart City ชั้นที่ 2 แสงแห่งความยั่งยืน Sustainable Electric Light ถ่ายทอดการพัฒนากิจการไฟฟ้าไทย ส่วนชั้นที่ 3 บอกเล่าเรื่องราวแสงแรกแห่งสยาม First Electric Light in สยาม ช่วงประวัติศาสตร์ก่อนมีไฟฟ้าใช้ จนถึงจุดกำเนิดกิจการไฟฟ้า และโรงไฟฟ้าวัดเลียบ ซึ่งจะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เวลา 14:42 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ หอรัศดากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะทรงเป็นประธานที่ปรึกษาของพิพิธภัณฑ์ผ้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยม ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้านการอนุรักษ์และส่งเสริมการแต่งกายแบบไทยและเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับชุดไทยพระราชนิยมให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ตระหนักถึงคุณค่าและเกิดแรงบันดาลใจในการร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทยอย่างยั่งยืน โดยในปี 2503 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับสหรัฐอเมริกา และประเทศต่างๆในทวีปยุโรป ทรงตระหนักว่าการปรากฏพระองค์ในฐานะพระราชินีแห่งราชอาณาจักรไทย เปรียบเสมือนตัวแทนของคนทั้งชาติ แต่ในขณะนั้นสตรีไทยยังไม่มีการแต่งกายที่เป็นแบบแผน และแสดงเอกลักษณ์ของชาติที่ชัดเจน จึงมีพระราชดำริให้จัดทำเครื่องแต่งกายที่สะท้อนความเป็นไทยอย่างงดงาม และมีความร่วมสมัย โดยพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ธรรมเนียมการแต่งกายแบบไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้เชี่ยวชาญศึกษารูปแบบการแต่งกายของสตรีไทยในราชสำนักโบราณ ประยุกต์เข้ากับเทคนิคการตัดเย็บแบบสมัยใหม่ และทรงออกแบบชุดไทยที่สวมใส่ได้สะดวกเหมาะกับยุคสมัย โดยยังคงความสง่างามและเอกลักษณ์ไทยไว้อย่างกลมกลืน ต่อมาฉลองพระองค์ชุดไทยดังกล่าว จึงเป็นที่รู้จักกันในชื่อชุดไทยพระราชนิยม และกลายเป็นต้นแบบชุดประจำชาติของสตรีไทยในปัจจุบัน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องจัดแสดงหมายเลข1ทอดพระเนตรนิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยม โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงนำเสด็จพระราชดำเนินและกราบบังคมทูลรายงาน ซึ่งจะแสดงฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8แบบ ตั้งชื่อชุดตามหมู่พระที่นั่งองค์ต่างๆประกอบด้วย ชุดไทยเรือนต้นนิยมสวมใส่ในโอกาสงานลำลองเป็นเสื้อคอกลมแขนกระบอก3ส่วน ชุดไทยจิรดาสวมใส่ในโอกาสที่เป็นทางการเป็นเสื้อคอกลมมีขอบตั้งแขนกระบอกยาวจรดข้อมือ ชุดไทยอมรินทร์สวมใส่ในโอกาสที่เป็นทางการเป็นเสื้อคอกลมมีขอบตั้งใช้ผ้าไหมยกดอกชุดไทยบรมพิมานสวมใส่ในโอกาสที่เป็นทางการระดับสูงเป็นเสื้อคอกลมมีขอบตั้งใช้ผ้ายกไหมหรือยกทอง ชุดไทยดุสิตสวมใส่ในโอกาสงานพิธีตอนกลางคืนใช้แทนชุดราตรีแบบตะวันตกเป็นเสื้อคอกลมกว้างไม่มีแขนใช้ผ้ายกไหมหรือยกทองชุดไทยจักรีสวมใส่ในโอกาสพิธีการสำคัญตอนค่ำเป็นเสื้อเปิดไหล่ข้างหนึ่งใช้สบายห่มแบบเฉียง ชุดไทยศิวาลัยสวมใส่ในโอกาสพิธีการที่มีหมายกำหนดการเป็นเสื้อคอกลมมีขอบตั้งห่มสบายกรองทองทับเสื้ออีกทีหนึ่ง และชุดไทยจักรพรรดิสวมใส่ในโอกาสงานพิธีอย่างเป็นทางการตอนค่ำห่มสบาย2ชิ้นชั้นแรกเป็นสบายทึบชั้นที่2เป็นสบายปักดิ้นทอง นิทรรศการสิริราชภัตราบรมราชินีนาถณห้องจัดแสดงหมายเลข2เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 และเผยแพร่พระราชกรณียกิจผ่านฉลองพระองค์ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ภายในร้านพิพิธภัณฑ์ที่นำลวดลายจากฉลองพระองค์ในนิทรรศการมาจัดทำอาทิที่คาดผมผ้าไหมร่มหมวกกรอบรูปไม้ลงทองทั้งนี้นิทรรศการชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยมเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมเป็นต้นไป วันนี้เวลา 13:48 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังหอศิลป์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเขตพระนคร ในการพระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวด จิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ 46 แบ่งการประกวดเป็น 3 ประเภทโดยผลงานที่ได้รับรางวัลเหรียญทองบัวหลวงประเภทจิตรกรรมไทยแบบประเพณี ได้แก่ ลดทิฐิพญานันโทปนันทนาคราช ของนายบัณฑิตวันนุกูล ประเภทจิตรกรรมไทยแนวประเพณีได้แก่ศรัทธาอันเข้มแข็งนายแยกราชประสงค์ ของนายวัชรนนท์แสนวิเศษ และประเภทจิตรกรรมร่วมสมัยได้แก่ ลมหายใจของธรรมชาติ ของนายสิทธิพลเลาะชัยสงฆ์โอกาสนี้ทรงเปิดและทอดพระเนตรนิทรรศการ ซึ่งมูลนิธิบัวหลวงร่วมกับมูลนิธิหอศิลป์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทยให้ยั่งยืนถาวร ตลอดจนสนับสนุนศิลปินรุ่นใหม่ ที่มีทักษะแนวคิดและความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานด้านจิตรกรรม เพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพและมีคุณค่า และมีโอกาสขึ้นเวทีแสดงผลงานให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน โดยคณะกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกผลงานที่ได้รับรางวัล และผลงานอื่นๆเข้าร่วมแสดงรวม 76 ภาพ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการดังกล่าวได้ จนถึงวันที่ 5 ตุลาคม 2568 จากนั้นจะนำผลงานดังกล่าวไปจัดนิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงสัญจรที่จังหวัดสงขลาต่อไป วันนี้เวลา 16:50 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานพระวโรกาสให้สื่อมวลชน เฝ้าพระราชทานสัมภาษณ์ ณ ศาลาลูกขุนในพระบรมมหาราชวัง โดยมีพระดำรัสถึงการจัดนิทรรศการ ชุดไทยจากราชสำนักสู่ราชนิยม ในฐานะทรงเป็นประธานที่ปรึกษาของพิพิธภัณฑ์ผ้า ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งฉลองพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบางองค์ ยังไม่เคยจัดแสดงที่ใดมาก่อน นอกจากนี้มีพระดำรัสถึงชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบ ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ซึ่งสตรีไทยและคนไทยควรสวมใส่อย่างภาคภูมิใจ
ขอเชิญสตรีไทย ทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็ก จนถึงผู้ใหญ่ น้องๆ LGBTQ พี่ๆ LGBTQ ทุกท่าน ที่มีจิตใจเป็นหญิง นะคะ แล้วก็ ทุกท่านที่อยู่วงการแฟชั่นและไม่แฟชั่น คนไทยที่ ทุกอายุทุกท่านเลย ก็อยากเชิญชวนให้ใส่ชุดไทย ทั้ง 8 แบบ อย่างภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ใส่ให้มีความเข้าใจ ใส่ให้คน รู้ทั่วโลกว่านี่เรามาจากประเทศไทย แล้วเราใส่อย่างถูกต้อง ตามหลัก ที่ทรง พระราชทานและออกแบบ คัตติ้งถูก เล้งถูก ทุกอย่างถูกต้อง ส่วนเรื่องสี เรื่องการทอ ก็เป็นที่แล้วแต่ทุกคนจะ เขาเรียกอะไรอะ สรรหา
เวลา 17:36 นาทีเสด็จออกณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้นางสาวสุชาตาช่วงศรี มิสเวิลด์ 2025 และคณะ เฝ้าสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ในโอกาสที่โปรดให้ผู้แทนพระองค์ เชิญช่อดอกไม้และเครื่องแต่งกายพระราชทานไปมอบให้แก่ นางสาวสุชาตาช่วงศรีเพื่อแสดงความยินดีในฐานะตัวแทนประเทศไทย ที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศเป็นครั้งแรก ได้ครองตำแหน่ง Miss World 2025 จากผู้เข้าแข่งขันกว่า 108 ประเทศทั่วโลก การประกวด Miss World เป็นการประกวดนางงามระดับนานาชาติที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ก่อตั้งขึ้นในประเทศอังกฤษ โดยนายเอริก มอลลี่ ในปีคริสตศักราช 1951 หรือพุทธศักราช 2494 เพื่อเชิดชูความงามอย่างมีคุณค่า และทำประโยชน์ให้กับสังคม ภายใต้โครงการ Beauty with a Purpose ความงามที่มีจุดประสงค์ เพื่อมุ่งเน้นไปที่งานการกุศลของผู้เข้าประกวด
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการสนองงาน แบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยพระราชทานแนวพระดำริ โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นผ้าไทยให้ทันสมัยสู่สากล เป็นที่นิยมในทุกเพศ ทุกวัย และทุกโอกาส ให้หน่วยงานภาครัฐของไทยนำไปขับเคลื่อนและขยายผล บูรณาการองค์ความรู้จากภูมิปัญญาพื้นถิ่น ก่อเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานร่วมสมัยเป็นสากล ตามแนวพระดำริ Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืน ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระวิสัยทัศน์ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายพื้นถิ่นจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศที่สะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมและธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของประเทศไทยทำให้ผ้าไทยมีความทันสมัยโดดเด่นในโลกยุคใหม่ได้อย่างภาคภูมิอันเป็นคุณูปการอย่างยิ่งแก่ปวงชนคนไทย พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานแบบผ้าลายพระราชทานจำนวน 18 ลาย เช่น ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ผ้าบาติกลายปาเต๊ะร่วมใจเทิดไทยเจ้าหญิง ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา เป็นต้น พระราชทานให้แก่ช่างหัตถกรรมไทยและกลุ่มทอผ้าทั่วประเทศ นำมาซึ่งการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้กระจายสู่ชุมชนอย่างทั่วถึง ยังผลให้ประสบนิกรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ทรงเป็นพลังยิ่งใหญ่ในการพัฒนาต่อยอดและเผยแพร่คุณค่ามรดกแห่งวัฒนธรรมไทยสู่ผลงานหัตถศิลป์ร่วมสมัยให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ ผลงานของพระองค์ได้รับความคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญารวมทั้งสิ้น 543 ฉบับ เป็นงานลิขสิทธิ์ สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ และเครื่องหมายการค้าเป็นแรงบันดาลใจและต้นแบบให้ประชาชนคนไทยตระหนักในความสำคัญของทรัพย์สินทางปัญญา ด้วยพระปรีชาสามารถด้านทรัพย์สินทางปัญญาดังกล่าว ในวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก World Intellectual Property Organization WIPO ขอพระราชทานถวายรางวัล ความเป็นเลิศด้านการสร้างสรรค์ WIPO Award for Creative Excellence เพื่อแสดงถึงพระวิริยะอุตสาหะและพระปรีชาสามารถ อันเป็นที่ประจักษ์ในระดับนานาชาติ ในด้านทรัพย์สินทางปัญญา ทรงดำเนินตามรอยพระยุคลบาทของพระอัยกาและพระปิตุฉา ซึ่งไวโป้ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลสูงสุดดังกล่าวมาก่อนหน้านี้
ดาบทอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิเป็นประธานในพิธีทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 35 ปีมูลนิธิพระดาบสโดยมีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีและพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมพิธี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้ก่อตั้งโรงเรียนพระดาบสขึ้นเมื่อปี 2518 เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษาและขาดแคลนทุนทรัพย์ได้ศึกษาวิชาชีพเพื่อนำความรู้ไปประกอบอาชีพช่วยเหลือตนเองครอบครัวและประเทศชาติต่อมาในปี 2533 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งเป็นมูลนิธิซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการกิตติมศักดิ์ นอกจากนี้ได้มีพิธีมอบเสื้อปฏิบัติการช่างแก่ศิษย์พระดาบสรุ่นที่ 48 โดยโรงเรียนพระดาบสเปิดสอนวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรพระดาบสหลักสูตร 1 ปีใน 9 สาขาวิชาและโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดสอน 5 สาขาวิชาชีพมีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนทั้งสองแห่งแล้ว 3,730 คน วันนี้ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมคณะเยี่ยมชมแปลงสาธิตการปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ภายในศูนย์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2524 เพื่อศึกษาวิจัยพัฒนาสภาพดินเปรี้ยวให้กลับมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้นับเป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จในเรื่องป่าพรุเสื่อมโทรมสะสมดินเปรี้ยวแกล้งดินอย่างเดียวพัฒนาได้อย่างยั่งยืน โอกาสนี้ได้ร่วมปลูกไม้ผลบริเวณแปลงสาธิตและรวบรวมพันธุ์หญ้าแฝกสายพันธุ์บริสุทธิ์ที่รวบรวมไว้ 28 สายพันธุ์เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำจากนั้นเยี่ยมชมร้านพิกุลเกษตรพันธุ์ที่จำหน่ายสินค้าเกษตรสินค้าแปรรูปรวมถึงงานหัตถกรรมต่างๆในพื้นที่และสินค้าจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้ง 6 ศูนย์ทั่วประเทศจากโครงการฟาร์มตัวอย่างในช่วงบ่ายได้เป็นประธานการประชุมศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริสัญจรปี 2568 ซึ่งสำนักงานกปร.จัดขึ้นระหว่างวันที่ 14-16 สิงหาคมนี้โดยหมุนเวียนจัดงานไปยังศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้ง 6 แห่งทั่วประเทศเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์มีเจ้าหน้าที่สำนักงานกปร.รวมถึงศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้ง 6 แห่งและศูนย์สาขาร่วมประชุม 160 คน มีกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิการศึกษาดูงานศูนย์วิจัยและศึกษาธรรมชาติป่าพรุสิรินธรหรือป่าพรุโต๊ะแดงโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลุ่มน้ำโกลกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ